You and I go hard at each other like
เครื่องดื่มแห้ง
All in my face, I like when they lose. Patron get abused. PJ last got 'em on pimp juice. She bringing it back, but I give it the stacks. I gotta give it the cash. Look what she do.
สวัสดีค่ะ น้ำชานะคะ วันนี้ค่ะมาแจกแฮงค์นะคะ วิธีง่ายๆของการแก้แฮงค์ของน้ำชานะคะ ก็คือดื่มแฮงค์สูตร original ค่ะ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะทำให้หายแฮงค์แล้วนะคะ ยังมีส่วนผสมของชะเอมค่ะทำให้ชุ่มคออีกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
About to lose my mind. So stacked, know how to make that body wine grind. I wanna press rewind. I give it to me one time, give it to
เครื่องดื่มแฮงเปิดโอกาสให้กับทุกท่านได้ร่วมแชร์ประสบการณ์ ใครที่มีเรื่องมันๆ เรื่องเด็ด ๆ เรื่องดีๆ เกี่ยวกับวิธีแก้แฮงก์แล้วก็ไปโพสต์บอกพี่แฮกใน Facebook เลยค่ะ yes_I_am_hp@hotmail.com ไปโพสต์เล่าให้พี่แฮกฟังถ้าเรื่องไหน ได้รับเลือกให้ออกอากาศให้ป่าแป้งจะมาเล่าให้กับทุกคนฟัง ถ้าเรื่องไหนได้รับเลือกค่ะ รับไปเลยของขวัญจากเครื่องดื่มแฮงค่ะ รับรองว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่นอน ส่งกันมาเยอะๆนะคะ ใครมีวิธีดีๆ มาเล่าสู่กันฟังบ้างค่ะ
Work your skills on my lap. Just turn around, let me smack.
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมนั่นคือข้อมูลดีๆ จากเครื่องดื่มแฮงทั้ง 3 รสชาติ ไปชมเลยค่ะว่าทั้ง 3 รสชาติทำให้คุณมีแฮงไม่มีแฮงยังไง
ก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับเครื่องดื่มและผลิตภัณฑ์ดีๆจากเครื่องดื่มแฮงนะคะที่ทำให้คุณผู้ชมนะครับตื่นขึ้นมาไม่มีอาการแฮงนะครับเริ่มต้นที่เครื่องดื่มแฮงในรูปแบบของฝาสีดำนะครับแฮง Original นะฮะมีกลูตายิป extract D นะครับสามารถจับสารพิษที่มีอยู่ในตับนะครับทำให้ตับคุณทำงานได้อย่างปกติ แล้วก็ขับสารพิษนั้นออกมาทำให้ตื่นเช้ามาไม่มีอาการแฮงก์นะฮะแล้วก็มีซิสเตอีนที่ช่วยทำให้คุณผู้ชมตื่นมาไม่มีอาการแฮงก์นะครับแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างปกติครับสำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแฮงชนิดต่อมานะครับเป็นแฮงฝาสีส้มนะครับคือแฮง for play นั่นเองนะฮะมีใยอาหารนะครับชนิดละลายน้ำที่ชื่อว่าอินูลินนะฮะสามารถจับแอลกอฮอล์ในกระเพาะของคุณให้ มันระบายออกมาได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ทำให้คุณไม่เกิดอาการแฮงก์นะครับสามารถดื่มได้ก่อนที่คุณจะไปรับประทานหรือดื่มกินสนุกสนานในปาร์ตี้ของคุณและแฮงชนิดสุดท้ายนะครับแฮงเวอร์จินอันนี้เหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรีนะฮะเพราะว่ามีคอลลาเจนนะครับนอกจากสารอาหารที่พูดมาทั้งหมดแล้วนะครับที่ช่วยทำให้คุณไม่เกิดอาการแฮงก์สำหรับปาร์ตี้หนักๆของคุณนะฮะก็ยังมีคอลลาเจนนะครับช่วยบำรุงผิวและทำให้ผิวพรรณสดใสได้นะครับเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงเป็นอย่างมาก
Looking for a sign to come here, honey. Yes, I wanna see You in the back, you know
เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะว่าถ้าคุณรักจะปาร์ตี้แล้วแล้วก็สิ่งที่ลืมไม่ได้คือแฮงทั้ง 3 รสชาติฝากไว้ด้วยค่ะ มีแฮงไม่มีแฮงแน่นอน
เครื่องดื่มแห้ง
Toni Braxton, so sexy.
ก็เข้ามาอยู่ในโซนที่เป็นส่วนของ
เดี๋ยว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 
มณฑปแล้ว
กี้ระวังน้ำมนต์เดี๋ยวพี่
มันไม่ได้กี้หล่นมันจะละลาย
หลวงพ่อจะตกใจเอา
เดี๋ยวหลวงพ่อจะตกกระบาลเนาะอ่ะเอาต่อครับว่าไงครับ
เดี๋ยวหลวงพ่อเอาบาตรฟาดหัว
ว่าบาทใหญ่ไป
ซ้ายของเราก็จะเป็นพระอุโบสถ
ครับ
อุโบสถที่มีทางเข้าด้านหน้าเนี่ย3ประตู แล้วก็มีทางด้านหลังเนี่ยประตูหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เข้าสามออกหนึ่ง
ใช่ มันอาจจะเป็นสื่อการเข้าสู่พระพุทธศาสนา
เข้าได้หลายทาง
ออก เข้าได้หลายทางแต่ออกทางเดียว
แต่ออกได้ทางเดียว
มีบทบรรลุทางเดียว
อ๋อเออก็เราเก่งว่ะเราคิดได้อะโอ้
ขวามือนี่นะครับจะเป็นระฆังแขวน เดี๋ยว
ต้องเอาหนูไปแขวนป่ะ
เขาจะขึ้นไปไหว้รอยพระพุทธบาทนมัสการเสร็จแล้วก็ลงมาตีระฆังเดี๋ยวเราเดินไปอีกสักพักหนึ่งจะได้เห็นพญานาคที่แปลกที่สุดในประเทศไทยในโลก
แปลกยังไงคะ
ทำไมถึงแปลกอะคะ
มันจะเป็นบันไดพญานาคนะครับ อันนี้เราอยู่ใน1ใน2บันไดพญานาคของวัดพระพุทธบาทนะครับอันนี้จะเป็นบันไดพญานาคจากประตูทางเข้าประตูยักษ์
ครับ ครับ
อันนี้แปลกที่สุดในประเทศไทยแปลกที่สุดในโลกแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะพญานาคปกติมีหงอนนะครับพญานาคที่นี่สวมชฎา
สวมมงกุฎสวมชฎา
สวมมงกุฎสวมชฎาทั้งเจ็ดเศียร นี่แหละแปลก
ตอนนี้ก็อยู่บริเวณหน้ามณฑป
ครับ
แล้วนะครับ
อืม
มณฑปรอยพระพุทธบาทนี่ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่4แล้วครั้งแรกก็ปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมบูรณะแล้วก็เพิ่มเสา
ครับ อืม
ครั้งที่2เพิ่มยอด
อืม
จากยอดเดียวกลายเป็น มณฑป5ยอด
อืม
แล้วก็ครั้งที่3ก็กลับมาใช้เป็นมณฑปยอดเดียวแล้วก็ครั้งที่4เปลี่ยน
ปัจจุบันเป็นแบบนี้
ยอ ดมณฑปจากส่วนที่เป็นไม้ให้เป็นคอนกรีตเพื่อความคงทน
อ๋อ
บูรณะปฏิสังขรณ์ให้มันแข็งแรงขึ้น
ใช่
เพราะปกติแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นไม้แกะสลักนะครับแล้วก็ลงรักปิดทองตามแบบคติความนิยมของศิลปะแบบต้นรัตนโกสินทร์
ใช่สวยมากคุณผู้ชมถ้าว่างๆใครมีโอกาสได้อยากจะไปทำบุญนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่ามาใกล้กรุงเทพด้วยชั่วโมงนิดๆถึงเลยคุณผู้ชมค่ะ
เอาว่าตอนนี้เราหิวมากแล้วเพราะว่าเดี๋ยวคุณเอกบอกว่ามีร้านอร่อยให้เรากิน
ไป แต่ว่าคุณผู้ชม ยัง
อ๋อยัง
อย่าคิดว่าเราจะได้เปลี่ยนชุด เพราะว่าเราบอกแล้วว่าวันนี้เราจะใส่ชุดนี้ทำทุกอย่างจนจบรายการ
แม่หญิงเร
ไปกินดีกว่า ใช่ ไปหาพี่ขุนกันดีกว่า ขุนเดช
แม่หญิงเรไรนี่แม่หญิง
ร่ำไร
<laughs> คุณผู้ชมคิดอย่างอื่นใช่ไหมหนูรู้
Good job, get 'em up way high, gimme, gimme that high five. Good time, get 'em way down low, gimme, gimme that low dough. Good God, bring 'em back again, gimme, gimme that high ten. You're the best definition of good intention. I do not answer the call if I do not know who is calling. I guess the whole point of it all is that we never know really. I'm trying to keep with the Joneses.
รู้สึกตัวเองเหมือนแมสคอตไงไม่รู้คุณผู้ชมเดินไปไหนก็มีแต่คนถ่ายรูป
นั่นน่ะสิ
เหมือนรายการฉันมาค้างคืนกับซุปเปอร์สตาร์
บ้าอันนั้นเขาเป็นซูเปอร์ส
ป้า
อ๋อ
ตาร์ อันนี้ซุปเหมือนกันแต่ซุป แกะ
ห่างงัว
ก็บอกแล้วมาวัดนะครับทำบุญประเพณีไทยนะครับใส่ชุดไทยนะครับมันก็จะดูดี
แล้วคุณจะมีคนถ่ายรูปเยอะอย่างเรา
ไม่ใช่
ดูดีจริงๆนะ
ดูดีมันดูดีจริงๆแต่คนไทยเป็นโรคขี้อายไม่ค่อยจะกล้าถ่าย
ดูสิกี้เป็นคนไม่สวยใส่ชุดไทยยังดูสวย
อ่ะตรงนี้เราอยู่ตรงที่
เรียกกันว่าศาลาเครื่องเครื่องนะครับ
ครับผม
ก็อย่างที่บอกว่านี่ก็ใกล้ประตูเสด็จด้วย
อ่ะ
เมื่อก่อนเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสด็จมา ก็ต้องนั่งเรือมาลงที่อำเภอท่าเรือ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็นั่งช้างนั่งอะไรมา
ครับ ครับ
ฝ่าป่าเข้า
กว่าจะถึง
ครับ
มานะครับ
ครับอ๋อ
เมื่อก่อนเนี้ยเขามีคำพูดว่ามานมัสการรอยพระพุทธบาท7 ครั้ง
อืม
คุณจะได้ขึ้นสวรรค์
อืม
เพราะว่าการเดินทางไหนจะทั้งโรคติดต่อไข้ป่า
อืมอืม
โอ้คือกว่าจะมาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
มาลาเรีย ไหนจะ ใช่ แล้วไหนจะโจรป่า
อืม
การเสียชีวิตกลางทางเป็นเรื่องปกติมาก
อืมก็คือลำบากนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วทีนี้การที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเดินทางมาก็เหมือนกันก็บุกป่าฝ่าดงมา
อืม
แต่ว่าการจะขึ้นนมัสการก็ต้องชำระร่างกายให้สะอาด
ครับ
เพราะฉะนั้นศาลานี้ก็จะมีไว้เปลี่ยนเครื่องทรง
เห็นไหมบอกแล้ว ประวัติศาสตร์มีไว้ให้ตามศึกษานะเพราะถ้าคุณไม่รู้จริงๆแล้วไปพูดเนี่ยอายเขานะ จริง
หนูคนหนึ่งอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
แล้วได้รู้ยัง
รู้แล้วฉลาดขึ้นแล้วนิดนึง
เออ เออ ดีกว่ากินปลาเยอะเลย
มีสมองขึ้นมาแล้ว
With me, girl, is where you belong. Just stay right here. I promise, my dear, but nothing above ya, above ya. Love.
ตอนนี้ก็อยู่ที่บันไดนาคอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะอยู่ทางฝั่งประตูเสด็จเข้ามา
ก็คือจากประตูเสด็จนะครับก็จะเสด็จพระราชดำเนินขึ้นนมัสการนะครับบนพระมณฑปนะครับ
ใช่ครับ
โดยบันไดนาค
ครับผม
นะครับมี3ช่องเนื่องจากว่า
อันนี้เป็นนาคธรรมดาละมี5เสียนนาคเมื่อกี้มี7เสียนนะครับเผื่อไม่ได้นับ
อ๋อ อ่ะบันไดมี3ช่องเพราะ
เพราะว่าเขาแบ่งชื่อเรียกเป็น3ชื่อนะครับก็จะมีบันไดเงินบันไดทองแล้วก็บันไดนาค
ครับ ครับ
อ๋อ
ตามคติความเชื่อในพุทธประวัตินะครับความเชื่อก็เชื่อว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์นะครับ
ใช่ครับ
โดยเสด็จโดยบันได3บันไดนั่นแหละครับทองเงินนาค
Baby, you can do no wrong.
ที่สำคัญคือ3ช่อง จำนวนขั้นไม่เท่ากันนะครับ
เฮ้ย
จริงครับพี่
เฮ้ย
พี่แป้งหรือเราจะนั่งนับกันอีก
ไม่ต้องไม่ต้อง
ลองวิ่งขึ้นไปดู
อย่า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 
วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง
อย่าอย่าอย่าตายตายตาย
ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมขนาดระฆังเมื่อกี้หนูยังนับพลาดเลยนี่ส่งคนนะนับอะ
เอาเป็นว่าพอเหอะปวดหัว
ผมว่านะครับใครที่เคยคิดว่าอิจฉาพี่แฮกได้ทำรายการกับสาวๆแบบสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่นะครับวันนี้นะครับ ผมขอยืนยันเลยครับผมเข้าใจพี่แฮกแล้วพี่ ผมเข้าใจพี่มากๆเลยพี่
เห็นป่ะบอกแล้ว
เข้าใจอะไรคะเข้าใจว่าหนูสวยเข้าใจว่าหนูสวย
มันไม่มีใครเข้าใจเราหรอก
น่ารัก
เออ
ดี
เอ้าหนีแกพูดไปพูดมาเมื่อเช้ายังอยากถ่ายรูปคู่กับเราอยู่เลย
เราไปหาอะไรกินกันดีกว่าเหรอ
แต่หิว
หิว
Say that you love me.
พี่เดชบอกว่าเป็นอะไรนะเป็นร้านอะไรนะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอร่อยที่สุดในพระพุทธบาทเพราะว่าร้านอื่นเขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือกัน
เพราะว่าร้านอื่นเขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะร้านนี้ก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่อร่อยที่สุดเพราะ
เพราะว่าเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาดาว
Everything else disappears. And every time I hold you near, I never wanna let you go.
คุณผู้ชมนะครับที่ต้องการติดต่อสื่อสารกับผมนะครับสามารถ search เข้ามาเป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับด้วย
เฟซบุ๊กอะไร
Yes I am search ว่าอะไรนะ
บรรลัยละ
631ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
136หรืออะไรอะ
ไม่ใช่คุณผู้ชมคะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมั่วที่ไหน
ใครอยากติดต่อเราใน Facebook ค่ะ search หาคำว่า yes_i_am_hp@hotmail.com เข้ามาคุยกันได้ตลอดค่ะ
หรือ search คำว่า yes I am เว้นวรรค HP นะครับใน Facebook นะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราได้นะฮะแล้วก็
YouTube อ่ะ
YouTube นะครับ search คำว่า yes I am 361เอาใหม่แปลเป็นนาฏยศัพท์ดิ
Yes พี่คิดว่าหนูอายบ้างเหรอ
ไม่คิด
อยู่ในวัดด้วยนะเนี่ย
ไม่คิดไม่คิด
จะ Yes I am 361นะคะสำหรับ YouTube และ rerun แล้วก็ภาพเก็บตกที่เราไม่ได้ on air ค่ะ
จบ
จบแค่นี้แหละ
ไป
Yes I am.
โอเควันนี้อย่างนี้ดีกว่าครับวันนี้เราเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วนะครับแล้วก็ได้สนุกสนานได้ความรู้นะครับในแบบไทยๆ
ถูกต้องค่ะวันนี้ก็ ใช่แล้วค่ะก็ในอีก2วันนี้นะคะจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชินีนาถของเรานะคะหรือว่าเป็นวันแม่ที่พวกเราพูดกันติดปากนั่นเองก็ขอให้เทปนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งความสุขที่คุณผู้ชมจะนำไปมอบให้กับแม่ก็ได้ชวนแม่มาดูก็มีความสุขไปพร้อมๆกันอย่าลืมทำดีค่ะฝากไว้ด้วยวันแม่นะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแฟนรายการที่น่ารักของเราครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากๆและนี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งความสุขจาก YES_I_AM วันนี้อาจจะเบาความเซ็กซี่ไปหน่อยแต่ความน่ารักและความสดใสยังเหมือนเดิมบอกเลยว่าผู้หญิงค่ะโดยเฉพาะผู้หญิงไทยไม่จำเป็นต้องแก้ผ้าหรือบิกินี่ก็น่ารักได้อยู่ในชุดไทยแบบนี้ก็สวยได้เหมือนกันค่ะ
ครับผมพบกันใหม่ครับทุกวันศุกร์ครับ 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาครับทาง True Vision 72 Speed Channel ครับนี่คือรายการ
Yes I am ทำด้วย Yes ด้วย Yes Yes ด้วย Yes
เขา yes ด้วยนะ
นี่ ได้ไม้ตะพดมานี่เข้าชุดมาก
เป็นไม้ตะพดแบบว่า
ท่านขุนท่านขุน
จริงๆคือเมื่อยไงเมื่อยสะโพกมากไงไม่ไหวแล้วไง
ทำไมคะเพื่อนเสียโพ ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ใช่ดิ
เดี๋ยวคุณชินเต้น
แล้วก็
เฮ้ยปวด
ภาพเคลื่อนภาพเคลื่อน
คือ ปวดหัวตากล้องคนนี้มากเลย
ไปแล้วไป
ปวดหัวกันทุกคนเลย
บาย
Place was open.
ก็เสริมสวยอยู่นะคะ วันนี้คุกกี้สบายดาวเรียบร้อยชีมา ชีมา
เรียบร้อยเรียบร้อย
รองเท้าก็ส้นสูงผ้าก็ลูกลัง ดูวิแหงนะคะ ตอนนี้ก็ทำเพื่อผู้คุณผู้ชมในรายการนะคะ เก็บภาพมาประทับใจเต็มที่มากอะพี่
ก็ถามนี่ไม่ทำแล้วใครจะทำ
หนูนึกว่ากุมารทองอะเฮ้ย
แม่หญิงคุกกี้ไปร้อยมาลัยกันเถิดมัวมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
มาเป็นตากล้อง ดูดีนะพี่แป้ง
Smoking, lot of drinking, lot of singing, lot of dancing, lot of freaking.